อนที่ 1 ชอปเปอร์แมน ฐานทัพของแก๊งอุ
หี
แกเจ้าชอปเปอร์แมนข้าจะไม่ยอมให้แกมาขัดขวางแผนครองโลกของข้าอีกแล้ว
ทูตแห่งความชั่วดรอุ
I hater.
จอมวายร้ายหัวหน้าแก๊งอุ
หี
ที่วางแผนยึดครองโลก มนุษย์แปลงสัตว์ประหลาดหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายที่สร้างได้ทุกอย่าง และสามหน่อที่อยู่ข้างหลังคือผู้ช่วย
ก่อนอื่นเราต้องล่อมันมาที่ฐานทัพ จากนั้นก็
ออกสด
อ้อมและใช้กองทัพที่ซุ่มรออยู่เดินหน้าบดขยี้มันให้เละตุ้มเป๊ะ แล้วก็จุดอ่อนของมันก็คือ
I hater.
ผู้ช่วยผู้
ตอแหล
พวกแกจงไปจับเอาตัวประกันมาซะ
โคตรปัญญาอ่อนเลยสัส
จับมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
พระเอกล่ะ
ฮีโร่ของพวกเรายอดมนุษย์ชอปเปอร์แมน ชอปเปอร์แมนมีผ้าคลุมชอปเปอร์สำหรับ
ออกสด
เพื่อดึงความถูกต้องของโลก มีความอาวุธ ถ้าคิวสปาร์ของเขาไม่ว่าเป็นใครก็ต้อง ถ้าไม่ได้ผลก็ยังมี
หี
ถ้าชอปเปอร์ไวโอเลนสำหรับ
ออก
ศัตรู